สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวันจะมาต้มยำขาหมูเนาะ นี่เราก็ต้ม หมูให้เปื่อย เราจะต้มหมูให้เปื่อย ขามันเนาะ ต้มยำขาหมู เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเอาเครื่องปรุง อันนี้เครื่องปรุงเนาะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศมะนาว อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นหอมกับกระเทียมเนาะ อันนี้เป็นพริกแดง เราก็จะเอา อันนี้ใส่ก่อนเนาะ เอาข่าตะไคร้ใส่ลงไป ตะไคร้ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็เอาข่าตามไปด้วยข่าเนาะ ตามไปด้วยข่า ตามด้วยหอมกับกระเทียมเนาะ ตามลงไป แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือด สักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันว่าเดี๋ยวเราไปเอาพริกมาใส่เนาะ พริกกับมะเขือเทศ ต่อไปเราก็เอาพริกใส่เลย พริกที่เราตำหยาบๆ ใส่ลงไป นะ พริกใส่ลงไป มะเขือเทศใส่ลงไปนะ ถ้าเราต้องการให้มัน น้ำมันแดง น้ำมันแดงๆ มันเป็นต้มยำ ไม่ใช่เหมือนต้มยำภาคเหนือนะ แต่เป็นต้มยำใต้ ต้มยำเนี่ยก็ใส่ลงไป น้ำมะขามเปียก นี่น้ำมะขามเปียกนะ ยายวันจะชอบใส่ทั้งไอ้ตัวมันด้วยมันอร่อย แล้วก็รอให้มันเดือด รอให้มันเดือด เดี๋ยวเราก็เอาใบมะกรูด เอามะนาวเนาะ ต้นหอมผักชีนะ รอให้เขาเดือดก่อน นี่ค่ะ น้ำเดือดปุดๆแล้วนะคะ สีจะออกมาประมาณนี้ ต้มยำขาหมู สีออกมาแล้ว สีมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ FC นะใครมีพริกขี้หนูก็ใส่ลงไปเนาะ แต่ยายวันไม่ได้ใส่หรอกก็คือนี่มันก็เผ็ดแล้วไง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ปิด ก็ปรุงรสด้วยมะนาวเนาะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชี ยายวันจะปิดแล้ว ปิดแล้วก็ยายวันก็จะใส่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดลงไป นะ ใบมะกรูด มันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็เราก็ชิมรสนะ ก็ใส่มะนาวลงไปซีกนึง เพราะว่าน้ำมะขามเปียกอะไอ้ อันนั้นก็เยอะละสับปะรดไอ้มะเขือเทศอะ หน้ามันก็จะออกมาลักษณะนี้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟ นี่คือต้มยำขาหมูนะ นี่ก็ ของแก้ม มีกึ๋นมีตับมีปีกมีตูดนะ งั้น ยายวันก็ ขอให้ FC กดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ยายวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ